มันนี่
รีวิวเครื่องใหม่
อืม
เขาได้มาใหม่ๆสดๆซิงๆยังไม่เคยใช้
มันแกะตรงนี้เหรอ
อะไรนะ
หืมทาซาวะ
ทา
อืมทาซาวะ
ทาซอทาซอหวา ต้องหวา
อืม นี่
นี่ฝาถังน้ำมันกี่แรงกี่แรง
ทาซาวะ เจ็ดแรง
ฮะ
เจ็ดแรงเต็ม
เจ็ดแรง
อืมไหนว่าเจ็ดแรงอ๋อนี่เจ็ดจุดห้าเว้ย
เจ็ดแรง ยังไม่เห็นเขาหลอกก็เขาหลอกก็เชื่อเนี่ย
เจ็ดจุดห้าแรง
เจ็ดจุดห้าตรงนี้ใช่ไหม
อืมอืมนี่ดูตรงนี้
สองร้อยยี่สิบสามซีซี
ซีซี
เจ็ดจุดห้า
เจ็ดจุดห้าแรง
แรง
นี่หัวเทียนหัวเทียนแบบ ทนความร้อน เป็นเหล็ก นะหัวเทียนเป็นเหล็ก
นี่โอ้โหมันใหม่จริงๆนะของใหม่เนี่ย มันแทบจะไม่มีริ้วรอยเลย
เป็นเหล็ก
แล้วมันนี่มันคืออะไร
ไม่เหล็ก
เอามาทำอะไร
เอามาดูดไงมันเป็นเหล็ก
แค่นี้
เฮ้ย เหล็กเหล็กอะไรวะมันไม่ติดเลย
นาน ว่าแล้ว
สแตนเลสนะไม่ใช่เหล็กอืมเหล็กสแตนเลส
เลอ อืมอืมอืม
อืม
มันดียังไงอะที่มันเป็นเหล็กเนี่ย
อันนี้เป็นเหล็กไง
มันดียังไง
สแตนเลสมันนี่ทนความร้อนดี
มันไม่เหมือนแบบ
มันมันทนความร้อนตรงนี้ปกติมันมันจะเป็น
ปกติยังไง
จุ๊บพลาสติก เครื่องธรรมดา
อ่าอ่า
อืม
ก็ว่ากันไป
อืม
นะ
อืม
มีอะไรอีก
แล้วก็
พิเศษ
ที่พิเศษจ้ะ
อืม
พิเศษก็มีหัวเทียน
อันนั้นเราเอาไปแล้ว
แล้วก็ ฝาถังน้ำมันฝานี่มันแลดูได้เลยว่า มัน มันคนละเกรด นะ นะมีสร้อยมาด้วย
เฮ้ยเขาแถมน้ำมันมาด้วยเหรอ
แถมสร้อย
ไม่ใช่มันมีอ๋อหรือว่าเขาแถมน้ำมันมาด้วย
น้ำมันนะเขาลองลองมาไม่ไม่ได้แถม ไม่งั้นเขาจะติดได้ไง
อ่าอ่าอ่า
มันจะแถมสร้อยไอ้
ได้กี่ลิตรน้ำมันได้กี่ลิตร
สามมั้ง
สามลิตร
น่าจะสามปกติจะสาม นี่ กันหลุด
แล้วแล้ว
ถ้าเครื่องถูกมันจะไม่มีนะ
แล้วเขาแถมอะไรอีกอะ
นะ แถมมาเหรอ
อืม
แถมอย่างเดียว
อยากได้ของแถมไง
อืม เดี๋ยวนะ หาก่อน จะมีอะไรแถม
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
รุ่น X อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยอยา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 
อันนี้อันนี้จับดูแล้วมันแข็งแรง มันจะ
มันเลื่อนง่าย
เรียกอะไร มันไม่มันก็เลื่อนง่ายอยู่แหละแต่ทีนี้ว่ามันมันไม่อ่อน
มันไม่
มันจะแข็ง มันแต่ของฮิโนต้ามันจะมีปุ่ม อันนี้ไม่มีแต่มันจะแข็ง
อ่า ปุ่มเปิดปิด
มีปุ่มเปิดปิด
อ่า
แลดูมันดีหน่อย
อืม
พอเทียบจากไอ้พวกเครื่องจีน
อันนี้น้ำมันเครื่องตรงนี้
อืม
ปกติ นะ อืม
รุ่นใหม่
อืม
ถ้ารุ่นเก่า หกจุดห้า แรงไอ้นี่ไอ้นี่นี่รุ่นใหม่
อืม
เจ็ดจุดห้า
อืมก็บอกให้ดูเครื่องยนต์
อืมนี่ไง
อ่าคู่มือการใช้
นี่ไงที่มันผลิตมา
อืม
P พี อาร์ ซี ก็ผลิตในจีนนั่นแหละ
ผลิตนะมนอะไรนะ
หืม
พุทธมณฑลสายหนึ่ง
ผู้จำหน่าย
อ๋อ เขตบางละ
อืม
ละอะไรวะ
หืม
ละมาดเหรอ
ไหน
เขตตลิ่งชัน
เขตบาง บาง บางละมาด
เออบางละมาดตลิ่งชัน
อืม นั่นแหละ
เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้สี่สี่พันถ้วน
สี่พันถ้วน
อืมเพราะปกติเขาขายสี่พันหนึ่ง สี่พันสอง
อืม
แต่เราบอกว่าเอาสี่พัน สี่พันถ้วน ตอนแรกจะไปเอา หกจุดห้า แรง หกจุดห้า แรงมัน มันจะถูกกว่า
อืม
อืม มันจะอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย ไอ้นี่สี่ปกตินี่อินเทอร์เน็ตก็จะขายนั่นแหละ
อืม
สี่พัน สี่พัน สี่พันสองด้วย สี่พันหนึ่ง สี่พันสอง
อืมอืมอืมเอาแค่นี้เนาะ แค่นี้ แค่นี้
อืมลองติดดู
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอา มันระเบิดใช่หน้า
ติดง่าย เด็กยังติดได้เลย ดึงแค่ดึงเฉยๆเนี่ย เนี่ย ไม่ติดแล้ว เห็นไหม
บอกเด็กติดได้
เพราะเราไม่ได้เร่งไง มันต้องเร่งนิดนึง
ดูเด็กมองเลยอะ
อ๋อ ต้องโชก
ฟังเสียงฟังเสียง
เมื่อกี้ไม่ได้โชก เสียง
ฟังเสียง
เดี๋ยวเบาก่อนเบา อันนี้เบาสุดละ
อืมดับ
เนี่ย ติดครั้งแรกต้องโชกเมื่อกี้ไม่ได้โชก
อ่าแล้วมันติดได้ไง
มันต้องโชกถึงจะชัวร์
อ๋อ
ตอนแรกนะแต่ทีเนี้ยนี่มันติดแล้วอ่ะทีนี้ไม่ต้องโชกก็ได้
อ่า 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 อ่า
อืมเราก็ อันนี้เปิดนี่ก่อน ลืม
<laughs>
แต่จริงๆต้องเร่งนิดนึงถึงจะชัวร์ อันนี้อันนี้ไม่ได้เร่งไงนะ อะไรถ้าไม่ติดเงี้ยเราต้องโชก บางทีเครื่องใหม่มันมันน้ำมันมันไม่ท่วม ปกติเครื่องเบนซินติดแล้วต้องโชกตลอด
อืม
ปกติแล้วอะ
อืม อืม
ถึงจะชัวร์
อืม
อืม อย่างเงี้ยบางทีน้ำมันมันค้างมันก็ติด เนี่ยอย่างนี้ไม่ค้าง แสดงว่า มันมัน น้ำมันมันจะ เหมือนน้ำมันมันประหยัดอะ มันประหยัด ยัด น้ำมันไม่เหลือ
เอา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 เดินผ่านเอาโอ้โห
มันต้องโชกตลอดมันก็ไม่มีปัญหาหรอกโชกตลอดถ้าคนรู้เขาจะโชกตลอด ไอ้ที่ที่ไอ้ หม้อไอ้หม้อกรองอากาศเนี่ยมัน มันจะไม่เหมือนชาวบ้านนะ มันจะเป็นแบบฝาฝาครอบเฉยๆนะ นะเหมือนฝาครอบไว้เฉยๆ
อืม
เป็นล็อก เนี่ยเห็นไหม
อืม
แล้วกดไปเฉยๆเนี่ย นะ
เป็นพลาสติกไหม
เออเป็นพลาสติกอะแต่มันเอากดลงไปเฉยมันจะมีล็อกมันอยู่ นะปกติจะมีน็อตไขตรงนี้ทุกอันน่ะทุกยี่ห้อ มีอันเนี้ยอันเดียวแหละที่มัน ไม่มีที่ขันข้างบนแต่ก็ดีนะดีตรงที่ว่ามัน
อืม
อ่า โดนน้ำโดนอะไร แล้วมันไม่ขึ้นสนิมตรงเกลียว มันจะมีเกลียวโผล่อย่างเงี้ย อันนี้มันก็ปลดง่ายๆมันไม่หลุดง่ายอะนะ แต่เวลาแกะก็เหมือนแกะกล่องอะ แกะกล่องอาหาร นะจะมีล็อกแค่นั้น แต่ปกติจะมีเป็นแบบเนี้ยแต่อยู่บนนี้ มันก็ดีอย่างนึงนะ ปกติตรงเนี้ยจะขึ้นสนิมเนี่ยเนี่ยไอ้ ที่เป็นน็อตเนี่ย
อืมอืม
ถ้าใช้ในในในเรือในเรือรดน้ำอะไรเงี้ย ปิดเปาะ อยู่แล้ว
อืม
อืม อืมก็ดี
เนาะ
แล้วก็คีบมันเยอะดี คีบระบายความร้อนเนี่ยเห็นไหมปกติจะไม่ค่อยมีหรอกเครื่องอ่ะเครื่องถูกอ่ะ เห็นปะ เนี่ยคลีบนะเนี่ยมันเป็นคลีบ
อืมอืมต้องลองต้องลองใช้ดู
นะมันน่าจะดีอ่ะเพราะว่า มันเป็นครีบระบายความร้อนแบบเนี้ย เครื่องยนต์ตัวนี้ก็มีครีบระบายความร้อนปกติตามนี้มันจะไม่ค่อยมีหรอก เนี่ย อันนี้อันนี้มีไอ้ตรงตรงใต้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว ใต้มีอยู่แล้วเห็นไหม
อืม
อืม แต่บางตัวก็ไม่มีอันนี้อันนี้มันมี แล้วเครื่องดีๆมันระบายความร้อนดีๆมันจะมี เนี่ยอันนี้ นะ
อืม
อืม
ก็
ก็มีแค่นี้แหละ
ลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองต้องลองใช้ดูก่อน
เออจะต้องไปลองเปลี่ยนตัวนู้นตัวเก่า
อืม ลองใช้ดูก่อน
เดี๋ยวเทียบตัวเก่า ถอดออกมาตัวเก่ากับตัวนี้เอามาเทียบกัน
อืมอืม
ว่ามันจะดูด้วยตาเปล่ามันเป็นยังไง
เออเดี๋ยวก็ ลองใช้สักเดือนหนึ่ง
อืม
ว่าความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวจะมา บอกอีกทีนึง
เจ็ดแรงตัวรุ่นใหม่
อืม ก็จบขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ
อืม